ตอนที่ 16 เวทธาตุลม สำหรับปฏิทินการศึกษาของสถาบันเอินทุกๆเดือนใน 28 วันแรก จะมีการเรียนการสอน มีเพียง2วันสุดท้ายที่ว่าง ชั้นเรียนเวทดินจะสอนกันตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ในช่วงเช้า เวทไฟจะสอนกันตั้งแต่ 10.30 ถึง 12 นาฬิกา 30 นาทีในภาคคนบ่ายวิชาเวทน้ำตั้งแต่เวลา 14.00 ถึง 16 นาฬิกาในภาคบ่าย เวทลมตั้งแต่ 16.30 ถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีในภาคเย็น และเวทสายฟ้าตั้งแต่ 7 นาฬิกา ถึง 21 นาฬิกาภาคค่ำ และเวทแสงตั้งแต่ 21 นาฬิกา 30 นาทีถึง 23 นาฬิกา 30 นาทีภาคค่ำ แต่เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่เป็นพวกสายธาตุเดี่ยว พวกเขาจึงใช้เวลาเรียนวันละ2 ชั่วโมงเท่านั้น ลินเล่เป็นพวกสองสายธาตุก็หมายความว่าในแต่ละวัน เขาต้องเข้าเรียนวันละ4 ชั่วโมง แต่เพราะชั้นเรียนเหล่านี้ยังเป็นการเรียนการสอนขั้นพื้นฐาน ถ้าไม่ต้องการไปก็ไม่มีใครบังคับ เวทดินของโรงเรียนแบ่งออกเป็น6ระดับชั้นเรียน ในแต่ละระดับชั้นจะมีอาคารเรียนของตนเอง นักเรียนใหม่และนักเวทระดับหนึ่งจะเข้าเรียนในชั้นระดับหนึ่ง นักเวทระดับสองจะเข้าเรียนในชั้นระดับที่สอง นักเวทระดับสามจะเรียนในชั้นเวทระดับที่สามและในทำนองเดียวกันนี้ กระทั่งถึงนักเรียนเวทระดับที่6จะเข้าเรียนในชั้นเรียนเวทระดับที่6นักเวทระดับ6สามารถเลือกขอจบในเวลาใดก็ได้ แต่โดยปกติแล้ว ถ้าพวกเขายังไม่เลือกจบ พวกเขาก็สามารถศึกษาต่อไปเรื่อยๆได้ วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ภายในชั้นเรียนระดับหนึ่ง ห้องเรียนเวทดินระดับหนึ่งเป็นห้องใหญ่มาก และมีที่นั่งรองรับนักเรียนได้พร้อมกันเป็นร้อยๆคน มีนักเรียน 20 คนมาถึงก่อนแล้ว และลินเล่เลือกที่นั่งอยู่ด้านหน้า เวลา 8 นาฬิกา ก็มีนักเรียนราวๆ 50% ข้าคาดว่านักเรียนส่วนหนึ่งคงเป็นนักเรียนใหม่ สงสัยจริงๆว่านักเรียนอื่นๆจะใช้เวลาที่นี่นานแค่ไหนกัน ลินเล่พึมพำกับตัวเอง ที่สำคัญคือสำหรับนักเรียนใหม่กว่าจะไปถึงระดับ2ได้ ตามปกติพวกเขาจะต้องฝึกกันหลายปี สวัสดีนักเรียนทุกคน ชายวัยกลางคนผมสีน้ำตาลท่าทางใจดียืนอยู่ที่หน้าชั้นเรียน ข้าชื่อเวนดี้ และข้าจะเป็นอาจารย์ผู้สอนวิชาเวทดินของพวกเจ้า วันนี้เรามีนักเรียนใหม่ 20 คนดังนั้นก็เหมือนกับทุกครั้งก่อนอื่น เราจะให้นักเรียนใหม่ของเราแนะนำตัวเองก่อน เพื่อว่าเราจะได้รู้จักกันทุกคน จากนั้นนักเรียนใหม่คนแล้ว คนเล่าเริ่มแนะนำตนเอง ข้าชื่อเกอฮานข้ามาจากทุ่งหญ้าใหญ่ทางภาคตะวันออก พอได้ยินเกอฮานแนะนำตนเองลินเล่ตกใจ นักเรียนที่นี่มาจากทั่วทวีปยูลานจริงๆ มีบางคนมาจากทุ่งหญ้าที่อยู่ภูมิภาคตะวันออกของทวีปยูลานด้วย ในแผนที่ขนาดใหญ่ของทวีปยูลาน สหภาพศักดิ์สิทธิ์ และพันธมิตรมืดตั้งอยู่ในทิศตะวันตกของเทือกเขาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์แห่งทวีปยูลาน ทิศตะวันออกของเทือกเขาเป็นสี่จักรวรรดิใหญ่ แต่แม้จักรวรรดิที่อยู่ไกลออกไปก็คือทุ่งหญ้าใหญ่ที่มีสามอาณาจักรปกครองตนเอง ระยะทางระหว่างทุ่งหญ้าใหญ่และสถาบันเอิญห่างไกลเหลือเชื่อการเดินทางครั้งเดียวต้องใช้เวลาอย่างน้อย3 ปี ข้าชื่อลินเล่มาจากสหภาพศักดิ์สิทธิ์ ลินเล่เดินไปอยู่หน้าชั้นเรียนและแนะนำตนเองคร่าวๆ หลังจากแนะนำตนเองเสร็จสิ้นอาจารย์เวนดี้จอมเวทสายธาตุดินก็เริ่มสาธยายความยิ่งใหญ่ของพลังเวทธาตุดินจนถึงชั่วโมงที่สองเขาจึงเริ่มแนะนำเวทดินจริงๆ ลินเล่และกลุ่มนักเรียนนั่งฟังเงียบๆเดลิน โคเวิร์ดปรากฏตัวนั่งอยู่ข้างๆเขาเช่นกัน เจ้าหมอนี่มีพื้นฐานดีมาก แม้ว่าจะไม่แข็งแกร่งนัก แต่ในการสอนนักเวทระดับหนึ่ง แม้แต่นักเวทระดับ 8 หรือระดับ 9 ก็ไม่แน่ว่าจะเป็นครูที่ดีได้ เดลิน โคเวิร์ดเทพยักหน้าถอนหายใจชมเชย ตอนนี้ลินเล่รู้เรื่องเวทดินดีอยู่แล้ว ดังนั้นการฟังบรรยายจึงเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเขา แต่ท่านปู่เดลินแม้ว่าพื้นฐานของเขาจะแน่นแต่เขาก็ยังไม่สามารถใช้คำพูดที่ง่ายๆ เหมือนท่านปู่นะ ดูเหมือนเขาจะทำให้สับสนมากกว่า ลินเล่พูด เดลินโคเวิร์ดหัวเราะด้วยความมั่นใจในตัวเอง เขาลูบเครายาวและกล่าวว่า เป็นธรรมดาที่จอมเวทผู้วิเศษระดับเซียนจะเข้าใจเรื่องเวทได้มากมายกว่าจอมเวทระดับ 8 หรือระดับ 9 ล่ะนะ เขตแดนระดับเซียนนั้นเป็นเหมือนดินแดนใหม่ ปกติการสอนเวทของข้าจะลึกซึ้งและตรงจุดในเรื่องธรรมชาติของเวทมากกว่า หลังจากได้ฟังชั้นเรียนนี้แล้ว ลินเล่ตัดสินใจ จากวันนี้เป็นต้นไป ข้าจะเข้าเรียนเวทดินเดือนละครั้ง ลินเล่ไม่ต้องการเสียเวลามากนัก ลินเล่วางแผนไว้หมดแล้วทุกๆวัน เขาจะใช้เวลาฝึกฝนเวทข้างนอก สำหรับสถานที่ฝึกเวทของเขาลินเล่ได้เลือกไว้แล้วภูเขาที่ตั้งอยู่ด้านหลังเยื้องไปทางขวาของสถาบันเอิญ เนื่องจากสถาบันตั้งอยู่ใกล้เทือกเขา มีภูเขาอยู่ใกล้สถาบัน จึงเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว 4 โมงเย็น ลินเล่กำลังตั้งใจฟังการสอนในชั้นเรียนเวทลม สวัสดีนักเรียนทุกคน ชายหนุ่มผมทองหน้าตาหล่อคนหนึ่งพูดพลางยิ้ม ข้าเป็นนักเรียนเวทระดับ 6 ชื่อเทร จากวันนี้เป็นต้นไปข้าจะรับหน้าที่สอนเวทลมให้พวกเจ้า ข้าอยู่ที่หอพัก 0298 ดังนั้นถ้าพวกเจ้ามีปัญหาหลังจากเลิกเรียนก็สามารถไปพบข้าได้ที่นั่น นักเรียนเวทระดับ 6 ก็คือนักเวทระดับ 6 ผู้สามารถขอจบการศึกษาได้ทุกเมื่อ ก่อนอื่น ขอให้ทุกคนได้แนะนำตัวเองก่อน เทรยิ้ม นี่คือกฎพื้นฐานในการเริ่มต้นเรียนทุกชั้นในชั่วโมงเรียนแรก นักเรียนทุกคนต้องแนะนำตนเอง เฮลินเล่เจ้าสังเกตหรือเปล่า มีเด็กผู้หญิงน่ารักในหมู่นักเรียนเวทลมด้วย ดูสิเด็กผู้หญิงผมทองตัวน้อยๆ นั่นยิ้มให้เจ้าด้วย เดลินโคเวิร์ตที่นั่งข้างลินเล่ชี้นิ้วขณะพูด ตามที่เด็กผู้หญิงผมทองคนนั้นพูดดูเหมือนว่าเธอจะชื่อดีเลีย ดีเลียชื่อก็เพราะดีนะ ตามประสบการณ์ 1,300 ปีของข้า เมื่อเด็กผู้หญิงคนนี้โตขึ้น เธอจะต้องเป็นคนสวยมากแน่ๆลินเล่ยิ้มให้เธอหน่อย และสร้างความสัมพันธ์อันดีเอาไว้ ด้วยวิธีนั้นในอนาคตเจ้าจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเธอได้ ตอนนี้ลินเล่ไม่ได้สนใจเดลิน โคเวิร์ตเลยสักนิด ลินเล่สนใจจอมเวทสายธาตุลมอาจารย์เทร และตั้งใจฟังที่เทรสอนมากกว่า นักเวทธาตุลมเป็นนักเวทที่ว่องไว รวดเร็วที่สุดในโลก นอกจากนี้เราเป็นนักเวทเพียงจำพวกเดียวที่สามารถบินได้ ก่อนที่จะเป็นจอมเวทระดับเซียน คำพูดของเทรและท่าทางของเขาถ่ายทอดผ่านความรักในเวทลมที่เขารู้สึก พวกเจ้าปรารถนาจะใช้พลังตนเองบินอยู่เหนือท้องฟ้าบ้างไหม พุ่งทะยานไปในอากาศมองลงมาบนภูเขานับไม่ถ้วนนะ ความรู้สึกเช่นนี้ช่างวิเศษ และมีกี่คนที่ปรารถนามัน สายตาของเหล่าเด็กๆหลายคนที่นั่งฟังอยู่ที่นั่งด้านล่าง เริ่มเป็นประกาย บินเหรอ ใครเล่าจะไม่ต้องการล่ะ จอมเวทระดับเซียนสามารถบินได้ใช่แล้ว แต่สถาบันเอิญบางทีจะมีแค่คนเดียวเป็นอย่างมากในช่วงตลอดศตวรรษที่ผ่านมา แต่เรานักเวทสายธาตุลมสามารถบินได้ เพียงเป็นจอมเวทระดับ 5 ก็สามารถใช้วิชาลอยตัวได้ทันที เทรพูดด้วยความมั่นใจ และนักเวทธาตุลมก็มีความเร็วมาก เมื่อพวกเขาใช้วิชาความเร็วเหนือเสียง พวกเขาก็สามารถเพิ่มความเร็วของพวกเขาได้ แต่แน่นอนว่านี่เป็นแค่เคล็ดวิชาทั่วไปวิชาต้องห้ามในตำนาน พายุทำลายล้าง คือวิชาที่มีพลังทำลายล้างรุนแรงมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีวิชาต้องห้ามในตำนาน ดาบผ่ามิติ ซึ่งมีพลังมากที่สุด เป็นวิชาที่ใช้สู้กันตัวต่อตัว เสียงของเทรเต็มไปด้วยความยำเกรง นักเรียนหลายคนจ้องมองตาเบิกกว้าง พึ่งมาพายุทำลายล้างจะถือว่าเป็นวิชาที่มีพลังทำลายล้างมากที่สุดได้ยังไง จะสู้วิชาฟ้าถล่มปฐพีลาย และดาวตกสวรรค์ของเวทธาตุดินได้เหรอ เดลินโคเวิร์ดได้ยินคำพูดนี้ก็รู้สึกไม่พอใจ ท่านปู่เดลินแล้ว วิชาดาบผ่ามิตินี่เป็นยังไงเหรอ ลินเล่ถาม จากที่ปู่เดลินไม่ยอมพูดถึงเวทดาบผ่ามิติทำให้ลินเล่เชื่อว่าบางทีอาจเป็นวิชาโจมตีที่ทรงพลังที่สุดก็เป็นได้ เวทดาบผ่ามิติเหรอ มันสามารถตัดผ่านกำแพงมิติทำให้กำแพงขาดแยกจากกัน แน่นอนว่ามันทรงพลังมาก แต่แม้ว่ามันจะแข็งแกร่งในการใช้สู้กันแบบตัวต่อตัว แต่ก็เป็นคาถาที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียว จะเทียบกับเวทผู้พิทักษ์โลกของเวทดินเราได้ยังไง มันมีความสามารถรบกับศัตรูได้ไม่มีหยุดเหรอ เดลินโคเวิร์ดพูดเลี่ยงอย่างคลุมเครือ แต่ลินเล่สามารถบอกได้ว่า ดาบผ่ามิตินี้เป็นพลังที่น่ากลัวแน่นอน และบางทีมันอาจไม่ใช่ง่ายๆ เหมือนอย่างที่ท่านเดลิน โคเวิร์ดพูดก็ได้วิชาที่ใช้ได้ทีละครั้งเหรอ แม้เป็นเทคนิคที่ยิงได้ทีละครั้งก็เพียงพอแล้ว ถ้าคู่ต่อสู้ไม่สามารถหลบได้ ถ้าข้าสามารถเป็นนักรบเลือดมังกร และสามารถใช้เวทลมได้อย่างนั้น หัวใจลินเล่ตื่นเต้น และจากนั้นเขานั่งฟังการสอนต่อไป ลินเล่เริ่มสนใจเวทลมมากขึ้นทุกที ธาตุทั้งสี่คือ ดินน้ำลม และไฟแต่ละธาตุประกอบไปด้วยความลึกลับ ซึ่งลึกซึ้งเหมือนมหาสมุทร มหาสมุทรของความรู้ทางเวทกว้างใหญ่ไม่สิ้นสุดและตอนนี้ ลินเล่เริ่มลุยเข้าไปในส่วนลึกของมัน